สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับสร้างนะครับตัวของโครงเหล็กตัว C นะครับโดยการใช้คุณสมบัติของโปรไฟล์เนี่ยนะครับย้ายเข้ามาอยู่ใน Curtain Wall โดยผ่านตัว Mullion ทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเราอาจจะต้องสร้างโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวผม เปิดหน้าตาโปรไฟล์ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมสร้างโปรไฟล์เป็นเหล็กตัว C ครับ วางอยู่ตรงระนาบแกนดังนี้นะครับ โดย ใช้คำสั่งไฟล์ new และก็ family นะครับ และก็ไปเลือกที่ metric profile นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ใช้คำสั่ง line นะฮะ สร้างนะครับ ตัวของ กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เนาะที่ผมสร้างอยู่นะตอนนี้มันจะเป็นไซส์50 คูณ 150 นะฮะ อันนี้ก็เอา move ได้นะครับ move ได้นะครับ ลองเช็คดูระยะ 150 นะให้ตรงกันนะครับ ถึงไหมเอ่ย ถ้าไม่ถึงก็ 125 นะโทษที นะครับ จับให้โดนเส้นตัวบนเลยฮะ นะครับ ลากลงมาข้างล่าง ถูกไหม125 ครับ นะจากนั้นก็ใช้คำสั่ง offset นะครับ เลือกลายเหมือนเดิม เลือก offset ใส่ความหนาของเหล็กลงไปนะฮะ 3.2 นะครับ แล้วก็pick line โดยรอบให้ได้ดั่งหน้าตัดโปรไฟล์นี้นะฮะ แล้วก็ทำการตัดเส้นนะครับ เนาะ โดยใช้คำสั่ง split เนี่ยตัดนะครับ ตัดเส้นกึ่งกลางออก ใช้คำสั่ง line เก็บให้เรียบร้อยครับ เลือกเส้นที่เราต้องการเก็บไว้นะครับ ด้วยคำสั่ง trim เก็บเส้นไว้ เห็นไหมครับ เรียบร้อย จริงๆแล้วฝั่งนี้ทำเหมือนกันนะฮะ หลักการเดียวกันนะครับ จนได้รูปแบบของตัว C นะฮะ จากนั้นก็กด Load into Project เข้าไปนะครับ ก็จะกลับเข้าไปที่หน้าของตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้เราสร้าง mullion ขึ้นมานะครับ กดที่ mullion แล้วก็ทำการ เลือก Edit Type นะครับ ตรงบริเวณโปรไฟล์เนี่ย มันจะมีชื่อโปรไฟล์ที่เราสร้าง บน Family เมื่อสักครู่ที่ Load into Project เนี่ย เข้ามาในงานนะครับ เราก็เลือกโปรไฟล์นี้เข้ามาในงาน โดยการเซตเป็นแกนแนวตั้งก่อนนะครับ 1 เส้นนะฮะ เป็นแกนตัว V นะครับ เนาะ กดโอเคนะครับ แล้วก็ เลือกแกนอีกตัวหนึ่งนะครับ เลือกตัว V เมื่อสักครู่ก็ได้ Duplicate ออกมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นตัว H นะครับ ก็คือเป็น Horizon แนวนอนนั่นเองนะฮะ เราได้ mullion ที่เป็นตัว C มา 2 ตัวแล้วนะครับ จากนั้นแล้วให้เราไปที่คำสั่งของ wall นะฮะ สร้างกำแพงขึ้นมาง่ายๆ 1 กำแพงครับ เป็น solid กำแพงนะครับ จากนั้นแล้ว ก็ให้เราปรับคุณสมบัตินะฮะ ของตัวงานนะครับ โดยเลือก ไปที่ Curtain Panel นะครับ Curtain Wall นะครับ เลือกไปที่ Storefront นะครับ พอดีอันนี้ผมปรับค่าไว้แล้วนะครับเนาะเป็นตั้งชื่อว่าเป็น Square 1,500 คูณ 1,500 นะครับ เวลาผมคลิกเข้าไปเนี่ย ไอตัว C ที่เราเขียนไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันก็จะ transform ให้เลยนะครับ เห็นไหม เป็นเหล็กตัว C วิ่งชนแนบสนิทเลย เห็นไหมครับ สะดวกนะฮะ ที่สำคัญเลยคือ Curtain เนี่ย มันยัง adjust area ตอนหลังได้นะครับ สมมติเราต้องการต่อ area ของ square นี้เพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเราต่อได้เลยนะฮะ หรือเราจะต้องการหดลงก็หดได้นะครับ สามารถทำได้ นะครับ เหมาะสำหรับทำ siding facade มากๆนะครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอตัว curtain ที่ผมตั้งขึ้นมาจาก storefront เนี่ยผมไปตั้งยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือผมไปปรับคุณสมบัติของ curtain panel ให้เป็น empty ครับนะฮะอย่างที่ 2 เลยเราปรับ joint condition เนี่ยให้เป็น vertical grid นะครับ continue นะฮะก็คือให้เส้น grid แนวตั้งเนี่ยเป็นเส้นยาวเต็มนะครับ จากนั้นแล้วนะครับมาดูตรงส่วนของ vertical บ้างนะครับ ปรับ spacing เป็นแบบ fixed distance อยู่ที่ 1,500 มิลลิเมตร แนวนอนก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เป็น fixed distance อยู่ที่ 1,500 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน vertical เนี่ยเราก็เลือกใช้ นะครับ horizon นะครับ อันนี้พอดีว่าผมวางสลับกันนะ ก็คือเลือกเป็นแนวตั้ง 1 เส้น แนวนอน 1 เส้นนะครับเนาะ อันนี้ผมวางชื่อสลับกันนะฮะ กดโอเค apply นะครับ เราก็จะได้แพลตฟอร์ม ที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ จริงๆแล้วในวิดีโอเซตของ Revit for Factory Industrial เนี่ยมีอะไรเยอะเลยครับ วิธีการสร้าง louver นะครับ การสร้าง ตัวของ ramp นะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มของพวก ลำรางนะครับคอนกรีตมีให้ทำอีกเยอะเลยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องงานโรงงานนะครับ เพราะนั้นก็ฝากวิดีโอเซตชุดนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดตามข่าวสารได้ทางหน้าแฟนเพจนะครับ รวมไปถึง Facebook ส่วนตัวผมด้วยนะครับ ก็จะมี ช่องทางการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอเซตชุดนี้นะครับเนาะโอเค เดี๋ยวเราลองมาเซต กันแบบภาพรวมอีกทีนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการเซตเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาล่ะนะครับ เราจะทำให้ siding ตรงกลางเนี่ย ที่มันเป็นตรงมุมเนี่ยโทษทีนะเป็นตรงมุมเนี่ยมันวิ่งชนกันได้หรือไม่นะ ผมปรับงี้ก่อนนะครับ จากนั้นแล้วผมก็คลิกไปที่กำแพงทั้ง 4 ด้าน ให้มันปรับโครงสร้างของ wall นะครับ ไปเป็น curtain แบบ square 1,500 คูณ 1,500 ครับ รอสักครู่ครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ก็คือ square วิ่งเข้ามาแล้วนะครับ แต่มุมเนี่ยมันยังไม่ชนใช่ไหม เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะปรับทุก beginning เนี่ยให้เป็น center หมดเลยนะครับ นะ apply เวลาเราเก็บมุมด้วยเสาเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับวิธีการเก็บมุม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป edit type นิดหนึ่งนะครับ โดยการใส่ border ของแนวตั้งนะครับ border แนวตั้งนะฮะ เลือกเป็น Q corner Mullion นะครับ กดโอเค มาแล้วนะครับ เส้นจบนะ มาแล้วเส้นจบทั้ง 4 เส้นนะครับ เลือกแค่ vertical นะครับ border 1 ก็พอนะ border 2 ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งต่อเนื่อง continue ให้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ตัวของชิ้นงาน ในแนวตั้งนะครับ และแนวนอนเนี่ย ตอนนี้ก็คือมันจะอิง ตัวงานให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการ adjust เราติ๊ก adjust mullion size ได้นะ โอเค ตอนนี้มีเสาข้างนะครับ เก็บมุมให้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้จริงๆแล้ว option ด้านบนเนี่ยมันยังเลือกได้หลายๆแบบนะครับ เช่นเป็นเสาวิ่งชนโดยตรงนะครับ หรือว่าเก็บอยู่บน frame นะครับ บางที่ต้องการเก็บ frame ข้างล่างนะครับ ที่เป็น border 1กับ 2 อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ใช้เป็นตัว C นะ อาจจะเป็นตัว C เบอร์เดียวกันกับชุดนี้ก็ได้นะครับ เป็นเบอร์ C ตัว V ใช่ไหม แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ apply อันนี้เราก็จะมี frame วิ่งข้างล่างและข้างบนนะครับ อ๋อ ผมกดตัวนี้ผิดฮะ โทษที มันต้องเลือกเป็นตัว V แบบนี้ โอเค นะครับ เรียบร้อย ซูมดูใกล้ครับ เนาะ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้กิจ แนวนอนเนี่ย ที่เป็น border มันเด่นนะครับ เราไปปรับตรงนี้ได้นะครับ เราไปปรับ vertical grid border grid continue มาไหมครับ อ่ะ เรียบร้อยเห็นไหมมันจะวิ่งเก็บเฟรมข้างล่างและข้างบนให้นะครับ เนาะ ตรงอื่น border 2 จริงๆแล้ว ตัวของ border เนี่ย มันก็น่าจะสุดลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คราวนี้ในตัวของ แนวตั้ง ตัวจบนะครับ กดโอเค แล้วเราเริ่มลองเก็บไปทีละเฟรมนะครับ เอาเฟรมนี้ก่อน เฟรมชุดนี้เนี่ย ผมอยากให้มัน เฉลี่ยแล้วเท่าๆกันนะครับ ก็อาจจะปรับเป็น horizon center นะครับ vertical center ไหม vertical อาจจะไปที่ beginning ก็ได้นะครับ นะมันจะได้ลงตัวเห็นไหม ถ้าเกิดมันขึ้นเฟรมที่ vertical เนี่ย มันก็จะถูกกินเข้ามานะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราปรับ beginning ใหม่ ปรับให้เป็น center เหมือนกัน จะดีขึ้น มันจะได้ไม่ต้องเหลือเศษนะครับ โอเค นะฮะ เนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองดูอีกทีครับ แนวนอน แนวตั้งนะครับ เดี๋ยวลองเช็คไปที่ ตัวของรูปด้านดูนะครับ ผมจะ select เฟรมเหล็กนี้ออกไปก่อน แนบสนิทดีนะครับ โอเคนะครับ center ครับ ซ้ายและขวา ตามนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับทุกท่านนะครับ ที่จะต้องการใช้เกี่ยวกับงานเหล็กงานโรงงานนะครับ ที่เราต้องการจะประหยัดเวลาและก็เพิ่มคุณภาพงานแบบของเราเนี่ยให้มันดูมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าจะติดตามกันต่อไปนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ